เนี่ย สองหน่อนี้คือแบบ สวยแบบตะโกนเลยนะครับถ้าได้แบบนี้ประมาณอีก สองสามหน่อนี่ผมกลับเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหสวยมาก ไม่หล่อแต่หากินหมานเกินนะครับนี่สวยมาก งามเกิน วันนี้ก็ได้สองหน่อแบบ มันหมานเลยนะครับขาวของผมนะครับวันนี้ก็ มาหาหน่อไม้ด้วยนะนี่ หน่อไม้ไล่อีกแล้วครับที่ท่านเห็นก็คือ มดนะครับผมเป็นมดทั้งนั้นนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ โอ้โห ครับนี่ โอ้โหแจ่มจริงๆ สวัสดีครับ อี พี นี้ก็ยังมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาเอาหน่อไม้โฮะนะครับผมไปให้แม่ผมต้มกินกับ ปลาส้มนะผมปลาส้ม แม่บอกว่า อยากกินหน่อไม้นะครับผมก็เลย รีบทำธุระที่สวนยางเสร็จนะครับให้เสร็จแล้วก็รีบขึ้นมาหาหน่อไม้นะครับ เหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็ไม่ได้เอาเยอะนะครับก็จะเอาแต่พอกินนะครับก็เลยต้องเอาถุงน้อยมานะครับแต่ถ้าวันไหนมีออเดอร์ก็จะเอาเป็นกระสอบนะผมก็จะเอากระสอบขึ้นมาเอาเลยนะครับไปเดี๋ยวเรามาเอาหน่อแรกแห้งหมานกันเลยดีกว่าโหนี่ครับผม ต้องซะเอาลึกๆนะแล้วก็ค่อยแทง โอ้โห เหลือจากที่วัวกินนะครับ โอ้โห หน่อนี้เอายากเกิน ได้สองนะครับผมกอแรกแหกมานกอนี้แบบสวยๆเลยนะครับไป เดี๋ยวเราไปหากอใหม่นะครับกอนี้ก็คือมดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ จะเป็นมดเอ่อ มดลิ้นนะครับผมผมเรียกว่ามดลิ้นหรือว่ามดอัน มันคันมันคายนะฮะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับเจ้าขาวน้อยนะนี่เป็นน้องหมาอีกตัวนะครับที่อยู่ในสวน ยางนะปกติก็คือ เอ่อ ไม่ค่อยได้ขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้ เนี่ยครับ เพราะว่ากลัวเจ้าหลงกับเจ้าแดงน้อยนะครับ น้องก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นมานะครับ ส่วนเจ้าหลงกับเจ้าแดงน้อยนั้นนะครับช่วงนี้ก็คือ อชอบเดินป่ามากๆนะครับลุงผมก็เลยพาหมาขึ้นไปหาเห็ดด้วยนะครับผม พาหมาขึ้นไปเดินป่านะผมมาก็เลยไม่เจอหมาสองตัวนั้นนะครับผมก็เลยพาเจ้าขาวน้อยนะผมขาวน้อยขึ้นไป หาหน่อไม้ด้วยในวันนี้นะครับ ก็ยังดีนะครับที่ ยังมีเพื่อนไปด้วยนะก็ยังมีเพื่อนเป็นหมาไปด้วยนะครับนี่ เวลาน้องเจออะไรก็จะเห่านะครับ ก็ยัง ตื่นตัวนะครับผมให้ คนตื่นตัวนะอันนี้ก็จะเป็นรอยเท้าของลุงของผมนะที่ขึ้นไปนี่ ผมจำแม้กระทั่งรอยเท้านะครับเพราะลุงแกชอบ ใส่ รองเท้าแตะขึ้นภูเขานะครับ ส่วนผมนั้นวันนี้ก็ได้เปลี่ยนรองเท้านะครับหลังจากที่ อี พี ก่อนนะครับขึ้นไป หาเห็ดนะฮะขึ้นไปหาเห็ดแล้วรองเท้ามันไปเกี่ยวกับ โขดหินนะครับ มันก็เลยขาดนะครับผม ผมก็เลยได้ใส่รองเท้าตัวใหม่ขึ้นมาเลย แต่ก็อาจจะ ไปหาซื้อรองเท้าบูทสี แจ่มๆมาอีกสัก คู่สักคู่สองคู่นะครับผม เพื่อให้มันได้เป็นสีสันในการเดินป่านะฮะ วันนี้ก็ใส่สีแดงนะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าก็อาจจะใส่สีส้มนะครับ เดินขึ้นมาสักแป๊บๆหนึ่งก็ โอ้โหเหงื่อแตกครับผม กับบรรยากาศที่มืดครึ้มตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เอ่อ เที่ยงนะผมเที่ยงสิบห้านะครับ เป็นเวลาเที่ยงสิบห้านาที โอ้โห กอนี้ หักเอาเลยนะครับโอ้โหสวยมาก มา สองหน่อนี้ต้องใช้มีดนะครับ โอ้โห โอ้โหสวยมาก มันจะมีหน่อไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ ผมก็ไม่ค่อยนิยมกินเท่าไหร่นะครับมันต้มสุกมันต้มแบบ มันนานสุกนะครับ กว่ามันจะสุกนะมันจะมีหน่อไม้อีกแบบหนึ่งฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นหน่อไม้ประเภท มันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ นี่ หน่อไม้อันนี้ก็คือต้มแบบ กว่าจะสุกนะฮะลักษณะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ รู้จักชื่อก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้หักนะเดี๋ยวให้วัว มากินเลยดีกว่านะครับนี่ คือถ้าเราต้มมันก็จะแบบ กว่าจะสุก นะครับถ้าเราต้มนี้ก็กว่าจะสุกผมก็เลยไม่ค่อยนิยมเอาแล้วก็เวลากินมันจะแข็งๆนะครับหน่อไม้นี่นะน่าจะเหมาะแก่การเอาไปทำ หน่อไม้ส้มนะผมหน่อไม้ส้มน่าจะได้อยู่ป่ะ เดี๋ยวมาเอาตรงนี้ต่อนะครับโอ้โหสวยมากครับเนี่ย หนึ่งหน่อสองหน่อแล้วก็สามหน่อนะครับป๊าด ตรงนี้นะ โห สวยมากครับหน่อนี้ เนี่ย สองหน่อนี่คือแบบ สวยแบบตะโกนเลยนะครับถ้าได้แบบนี้ประมาณอีก สองสามหน่อนี่ผมกลับเลยนะครับคือแบบสวยมากแล้วก็อีกหน่อหนึ่งครับผมนี่ หน่อหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ป่าหน่อไม้ไร่ทั้งหมดนะครับนี่ เป็นป่าหน่อไม้ไร่ทั้งหมดนะ แต่หน่อไม้ไร่ตรงบริเวณข้างล่างยังไม่ออกนะครับ ผมเคยลงไปดูประมาณสองครั้งแล้วผมก็เลย มาเลาะหาตรงบริเวณข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีพวก หน่อไม้โฮะนะครับที่ยังออกอยู่นะ เราก็ต้องสังเกตนะครับตรงไหนหน่อไม้ออกเราค่อยลงไปหา ตรงไหนที่ไม่มีหน่อไม้แล้วก็ ไม่ต้องไปหานะครับ ไม่หล่อแต่หากินหมานเกินนะครับนี่สวยมาก คือหน่อนี้ต้องขุดลึกๆนะครับถ้าไม่ขุดลึกมัน มันน่าจะไม่ได้นะครับนี่ มันมีแต่ใบมันนะฮะ มันมีแต่กาบผมต้องขุดลึกๆแล้วก็แทงมันเลย โอ้โห อือหือ มาเดี๋ยวหน่อนี้ โอ้โห งามเกิน โอ้ยเน่าครับผมนี่ มันจะเน่าแล้วนะน่าจะ มดนะครับผมมดน่าจะ มากัด อันนี้ก็ได้สองหน่อแบบ มันๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลำห้วยนะผมก็เป็นลำห้วยขนาดใหญ่นะ ที่ไหลไปยังอ่างเก็บน้ำนะผม เป็นลำห้วยที่ไหลไปยังอ่างเก็บน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเพิงหินนะครับ เพิงหินที่มีรูปร่างลักษณะ แปลกๆนะครับเนี่ย ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นป่าหน่อไม้ไร่นะครับ ป่าหน่อไม้ไร่ก็จะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถ้าเป็นตรงบริเวณ ลำห้วยแบบนี้นะครับ รวมไปถึง ต้นมอสนะครับ ถ้าได้ความชุ่มชื่นนะ มอสก็จะสวยนะครับผม นี่ โอ้โห ต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับสวยมาก เขียวมากใน ตรงบริเวณก้อนหินนะครับที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาให้เราได้เชยชมนะครับ โอ้หน่อไม้ไร่ ตอนนี้ก็ได้มาถึงป่าหน่อไม้ไร่แล้วนะครับ นี่ หน่อไม้ไร่กี่หน่อ หนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อนะครับแต่ว่ามดค่อนข้างที่จะเยอะนั่นนี่ ก็เราต้องเอาแล้วก็ต้องเคาะนะครับไม่งั้นมดมันจะ เข้ามือเรานะครับ นี่ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นมดกันหรือเปล่านะครับ เอาปุ๊บก็คือต้องเคาะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหน่อหนึ่งนะครับหน่อไม้ไร่ก็ค่อนข้างที่จะเอายากอยู่ โอ้โหเอายากไม่พอนะครับแถมยังมีมดด้วยนะ เอาก็ต้องมาเคาะนะครับผม เคาะเพื่อให้มดมันออก หน่อไม้ไร่จะหนักกว่าหน่อไม้โฮะนะครับเพราะว่าหน่อไม้ไร่ดินค่อนข้างที่จะโอบเยอะ แล้วก็คายกว่านะครับผม เอาแต่ละครั้งนี้กลับไปถึงบ้านก็มือก็จะ ลอกนะผมมือก็จะลอกคันคายไปทั่วหน้านะครับ เพราะว่ามันเอ่อ ป่าหน่อไม้มันค่อนข้างที่จะรกนะครับไม่เหมือนหน่อไม้โฮะนะมันจะแปลนกับซากอยู่นะครับ โอเคได้สองหน่อนะครับหน่อไม้ไร่ไอ้สาม หน่อที่สี่น่าจะปล่อยไว้ก่อนนะครับมันเอายากนะครับ หน่อไม้ไร่สวยๆนะครับ นี่ หน่อไม้ไร่สวยๆเลย พร้อมกับน้องหมาของผมนะครับมาแล้วเจ้าขาว เนี่ย โอ้โห น้องขาวของผมนะครับวันนี้ก็ มาหาหน่อไม้ด้วยนะนี่ หน่อไม้ไร่อีกแล้วครับที่ท่านเห็นก็คือ มดนะครับผมเป็นมดทั้งนั้นนะครับเนี่ย นี่ครับผมเหตุผลที่ผมถึงเอาเร็วนะผมเอาเร็วไปเร็วจากกอหน่อไม้นะครับ ก็คือมีแต่มดนะครับผมถ้าเป็นหน่อไม้ไร่นี่มดมันก็จะเยอะ เอายากนิดนึงนะครับไม่เหมือนกับหน่อไม้โฮะนะขอก่อนนะโอ้โห หน่อใหญ่มากหน่อนี้ หน่อใหญ่แบบสะบึ้ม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 แล้วก็ มดนะครับผม อือหือ นี่ หน่อใหญ่จริงๆครับหน่อนี้ มดก็เยอะเหมือนกัน ตัวนี้คือทั้งมดทั้งยุงนะครับ รวมๆกันอยู่อุปสรรคในวันนี้นะฮะ อุปสรรคก็ทั้งมดแล้วก็ยุง โอ้โห นี่ โหแป๊บเดียวนะผม ประมาณโลกว่าๆแล้ว โอ้โห กอนี้จะเยอะอะไรขนาดนั้น ป๊าดสี่หน่อแบบสวยๆนะครับผม เนี่ย สี่หน่อสวยๆเลยหนึ่งหน่อ สองหน่อสามหน่อสี่หน่อห้าหน่อเล็กๆนะครับผม สักเอาไปเลยสิครับโอ้โห อื้อหือเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้เอายากเอายากมาก อือหือ โอ้โห โอ้โห อือหือ โอ้โห มันหมานครับมันหมาน ฟ้อนใส่เลยนะครับผม พรานหมีก็จะฟ้อนใส่เลยนะถ้าได้แบบนี้หลายๆกอนะ อันนี้น่าจะเอาโบ๊ะโอ้น่าจะ ตัดทิ้งก่อนนะผม บ้องมันไม่ค่อยได้อร่อยนะก็จะประมาณนี้แหละ โอ้โห ลืมหน่อเล็กมัน อืมสวยหน่อเล็กก็สวย อันนี้ก็จะเป็นบอนเต่านะผม บอนเต่าก็สวยมากๆเลยนะ เป็นลวดลายสีเหมือนทหารนะครับนี่ ตอนนั้นผมขายอยู่หัวละสิบบาทนะผมมันจะเป็นหัวเท่า เท่านี้แหละครับผมประมาณเท่านิ้วก้อยนะครับ จะเป็นหัว หัวละสิบบาทที่ผมขายในตอนนั้นนะฮะนี่เอาไปตกแต่งสวยมากๆครับ ตกแต่งน้ำตกหน้าบ้านนะ ปลูกใส่กระถางนะครับ น้องหมาผมก็มาเฝ้านะผมไม่เหมือนกับสองตัวแล้วนะเอ่อ เจ้าหลงกับเจ้าแดงน้อยนี่ ไม่เห็นเลยนะครับจะได้ยินอีกทีก็คือเห่า เห่าให้ผมเอ่อ ไปดู สิ่งที่ หาเจอนะครับก็ไปแบบพวกสัตว์ป่านะครับถ้าเจอก็จะเห่าให้ผมไปดูนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ไปหรอกนะครับถ้าไม่อยู่ใกล้จริงๆ ปกติก็จะอยู่ไกลแบบไกลมากนะครับ ประมาณ โอ้ ก็เติบหนึ่งอยู่นะครับถ้าเดินนะ โอ้โห โดนหนามอีกแล้วครับรองเท้าผม เจ็บอีกแล้ว หนามมันแทงครับผมหนามมันค่อนข้างที่จะลึก โอ้ โห อันนี้จะเป็นหน่อไม้เหมือนกันนะผมเป็นหน่อไม้นะครับเอ้ยหน่อไม้ไร่นะผมเขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่แต่ว่ามันเป็นไร่คนละแบบนะครับ มีอีกไหม ไม่มี อันนี้จะเป็นเหมือนหน่อไม้ไร่ที่ผมไปหากับพี่เอ่อพี่ทอมวันนั้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละหน่อไม้ไร่ มันจะมีหน่อไม้ไร่บ้านกับไร่ป่านะผม โอ้โห สวยจริงเนี่ย ไม้กอนี้คือ แจ่มมากครับนี่ โอ้โหแจ่มจริงๆ ตอนแรกคิดว่าจะเอาแค่พอกินนะผมที่ไหนได้ก็น่าจะได้ขายเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เต็มถงอีกแล้วนะครับรอบนี้โอ้โห ก็ไม่คิดว่าเอ่อจะได้เยอะขนาดนี้นะครับคิดว่าวัวน่าจะกินหมดแล้วนะครับหลังจากที่วันก่อนก่อนนู้นนะครับ วัวขึ้นมาเส้นนี้นะฮะ วัวขึ้นมาเส้นนี้ก็คิดว่าวัวน่าจะกินหมดแล้วที่ไหนได้โอ้โหยังเหลือให้ผมอยู่นะครับ มา ถ้า พอขายผมก็จะขายอีกนะผมก็จะขายเหมือนเดิมนะ ก็จะให้แม่ผมเออเอาไปขายแถวบ้านนะครับ ก็ใส่ถุงแล้วก็ไปขายเดินขายเลาะบ้าน ชาวบ้านก็ยังซื้ออยู่นะครับผม ชาวบ้านก็จะซื้อเหมือนกัน มันก็ค่อนข้างที่จะรกมากนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นป่าหน่อไม้ กลับบ้านก็ต้องรีบอาบน้ำนะครับผมถ้าไม่รีบอาบน้ำก็คือโอ้โห คันคาย สองสามวันก็ไม่หายคันนะครับ ถ้าไม่รีบอาบน้ำนะฮะมันยังมีคายของต้นไม้อยู่ นี่แหละครับกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทนะ สู้ๆน้องหมาผมก็หายไปละ อือหือ โอ้โห แน่นมาก อือ หือ โอ้โหรุ่นนี้คือสะบึ้มเลยนะครับรุ่นนี้ โอ้ย เสียดายไม่ได้เอากระสอบขึ้นมาครับผม โอ้โห ตอนนี้คือ ล้นถงผมแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงแล้วนะครับ กระสอบก็ไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยสิ โห โอ้โห สุดยอด ยัดไม่รู้จะยัดยังไงแล้วครับผม ถงผม <laughs> โอ้โห โอ้โห ก็ เป็นวันที่ โอ้โห หน่อไม้คือ สุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้นะ อืมเนี่ย มีแต่แบบหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ โอ้โห ก็ไม่คิดว่า จะได้หน่อไม้ใหญ่นะครับนี่ เอายังไงเนาะทีนี้ เต็มถงหมดแล้วหน่อไม้ก็ล้นแล้วครับ <laughs> ยัดจนไม่รู้จะยัดยังไงแล้วตอนนี้นะครับเนี่ย โอ้โห ก็คือ ยัดจนไม่รู้จะยัดยังไงแล้วนะครับเนี่ย สุดยอด โอ้ ยังเหลืออีกอันนะครับผมนี่ โอ้โห โหดเกิน ตรงนี้คือมีแต่ป่าหน่อไม้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่า โอ้โห ผมเต็มแล้ว ถ้าจะเดินกลับไปเอากระสอบขึ้นมาใส่ใหม่ก็ โอ้โหน่าจะไม่ไหวนะครับ มันเพราะว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะ ไกลอยู่นะครับผม ไกลจากที่จอดรถมากๆเลยนะโอ้ มีคนมาหาก่อนผมอีกนะครับผม เนี่ย ร่องรอยของ การตัดเอาหน่อไม้นะครับแต่ก็น่าจะราวๆประมาณ หลายวันแล้วนะครับผมน่าจะประมาณสองอาทิตย์ได้นะนี่ ประมาณสองอาทิตย์ได้นะครับที่มาหาหน่อไม้นะครับ นู่น โอ้โห ก็ยังดีนะผมที่ ผมมาในช่วงที่ เขาเอาไปตั้งสองอาทิตย์แล้วนะฮะ ก็เลยได้หน่อไม้เยอะนะครับ ไป เดี๋ยวผมก็จะ เดินขึ้นไปตรงถนนนะครับตอนนี้ผมผมอยู่ตรงบริเวณลำห้วยนะครับเนี่ย ผมอยู่ตรงบริเวณลำห้วยนะตรงนี้ก็จะเป็นลำห้วยที่ค่อนข้างที่ขนาดใหญ่อยู่นะผม เป็น ลำห้วยสายหลักนะผมที่ลงไปยังอ่างเก็บน้ำข้างล่างนะครับ ไป ก่อนจะลงผมก็เอาหน่อไม้หน่อนี้ก่อน สักหน่อหนึ่งนะผมมัน มันโหยแล้ว ไม่เอาก็เสียดายนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเพิงหินนะผมน่าจะเป็นถ้ำนั่นแหละ เป็นเพิงถ้ำนะ ตรงนี้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะ เพราะว่า กลัวนะครับผมกลัวแบบ ไม่ได้กลัวอย่างอื่นนะกลัวงูนะผมช่วงนี้ก็จะมีงู แล้วก็จะเป็นพวกที่ สมัยก่อนครับเป็นพื้นที่ของคอมมิวนิสต์ ก็เลยไม่กล้าเข้าเท่าไหร่ใน ช่วงที่มาคนเดียวนะผมถ้ามาคนเดียวก็ไม่กล้านะ นี่ ขนาดน้องหมาผมยัง ติดตัวติดตัว ติดหลังผมตลอดเวลาเลยนะครับไม่ค่อยได้ห่างไปที่ไหนเลย โอ้ กว่าจะโอ้กว่าจะเดินขึ้นตรงบริเวณลำห้วยนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยอยู่เพราะมันชันนะผมเป็นพื้นที่ที่ชันมากๆเลยนะถ้าเราเผลอพลาดลงไปนะผม พลาดหรือว่าลื่นไถลลงไปนี่ ไปลงห้วยเลยนะครับผมนู่น ลงไปยังห้วยเลยนะครับ ก็ต้อง เดินแบบระวังระวังขึ้นไปนะครับนี่ เป็นป่าหน่อไม้ เยอะมากนะตรงบริเวณนี้ อือหือ มี หน่อไม้ไร่ก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา ประมาณบ่ายโมงสิบสามนาทีนะครับ บ่ายโมงสิบสามนาที ก็รู้ว่าไม่มีที่ใส่แล้วนะครับ แต่ก็ยังหักเอาอยู่ หน่อมันสวยนะครับก็เลยหัก ก็ เกินคาดนะครับวันนี้ เกินคาดมาก คิดว่าจะเอาแค่เอ่อ พอแกงนะผมพอแกงพอต้มพอกินนะ ที่ไหนได้โอ้โห จนล้นนะผม ขนาดตัวนี้ผมก็ยังถือขึ้นมา ประมาณนี้เลยนะครับ อี พี นี้ โอ้โหว่าจะหาขึ้นไปต่ออีกนะครับแต่เอ่อ มันไม่มีที่ใส่แล้วนะครับถ้าเดินกลับไปเอากระสอบนี้ก็ ไม่ไหวนะครับผม งั้นก็จะเอาแค่นี้นะผมเดี๋ยววันหลังวันหน้าค่อยมาใหม่นะครับ สำหรับ อี พี นี้พรานหมีก็จะ มีประมาณนี้นะครับผม อี พี หาอยู่หากินนะแม่ผมอยาก กินต้มหน่อไม้นะครับก็เลย เอาไปให้แกต้มนะครับผมที่เหลือก็จะขายนะครับนี่ที่เหลือก็จะขายนะครั้งก่อนก็ขายหมดนะครับแม่ไม่ได้กิน ครั้งนี้ก็เลยขึ้นมาหาให้แม่ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการรับชมจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับผมเจอกัน อี พี หน้าครับขาวมานี่ อ้าวไม่มาครับผมไปแล้วไปกลับบ้านครับผม อิชโอ้โห